สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับหลังจาก ฝนตกเช้านะครับเนาะก็มาเลาะเบิ่งหน้าว่ามันสิมีน้ำบ่นะครับเนาะแต่ว่าฟ้าแป้นออกแล้วครับนี่เวลาประมาณ แปดโมงครับตอนนี้นะครับมาแบบนึกว่าแต่สิบ่เช้าง่ายเด้ครับฟ้า ตอนนี้หลังจากฝนตกมาประมาณ เอ่อ เกือบสี่สิบนาทีแล้วครับนี่บรรยากาศ ฟ้าหลังฝนนะครับนี่ ฝนมาจากทิศตะวันออกนะครับ เฉียงเฉียงไต่น้อยๆนึงนะครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนเดี๋ยวไปรอหน้ามึงครับนี่นี่นี่ เอิ้นว่าสถานที่เราใกล้ๆบ้านนะครับเนาะ นี่บ่าวขอดผมมาถ่ายคลิปเมื่อวานครับ เมื่อวานมันใส่ปุ๋ยเนาะมื้อนี้ฝนมาพอดีเลยเพื่อที่ถึกใจเพิ่นอยู่แล้วครับนี่ งานเพิ่นใส่ปุ๋ยเมื่อวานนะครับนี่ แกว่าก็คือบ่ทันเห็นน้ำโหงเลยล่ะครับเดี๋ยวไปเบิ่งต่อเนาะ ผ่านป่าย่างจะได้ยินเสียงเขียดฮ้อง โอ้เสียงธรรมชาติเนาะ ฟังเสียงฟังเสียง ความสมบูรณ์ของธรรมชาติเนาะมันก็ต่างกันอยู่เลยครับหม่องใดมีป่า อ่าร่มรื่นเนาะมันก็สิมีเสียงเขียดฮ้องแบบนี้นะครับเนาะ สวนตะโตนทางผ่านไปหน้านะครับ ไปเลาะรอหน้าเมืองในกันครับ โอ้ฟ้าหลังฝนนะครับว่าแต่สิบ่เศร้าเลยครับ มื้อเช้านี่มาแบบโอ้ หนักเลยครับ ท่วมเพื่อนผมเลยครับ นี่เขาเพิ่นตัดฝึกถึกจังหวะพอดีเลยเขาหยอดเพิ่นนะครับที่ว่าที่งามที่สุดเลยในเขตนี้นะครับเนาะ สวยงามเลยครับ ไหลไปทางพุ่นแล้วครับ ไหลไปทางทิศตะวันตกเนาะทางพุ่นแล้วครับโพสี รัตนบุรีนะครับ อ่ามาเบิ่ง น้ำในกันนาสิมีบ่โอ้ยผมว่าบ่มีแล้วครับนี่เบิ่งครับ มีแต่แจกันแท้น้อยหนึงนี่โอ้โห ก็บ่ถือว่ามีน้ำในนาเด้ครับบ่บ่ได้แช่เขาเลยครับบ่ถึงกับได้มีน้ำแช่เขาเนาะ เอาบรรยากาศเช้านี้ครับพาพี่น้องมาเบิง เลาะเบิงน้ำ น้ำในกันนานะครับ สิมีบ่ มันก็ยังดิ้นๆอยู่นะครับตอนนี้ เบิ่งฟ้าข้างหลังผมงามเลยครับ นี่เสียง เขียดฮ้อง ย่างไปทางผีกันบ่ นะครับ ยังยังยังดิ้นๆโอ้ฟ้าก็ยังฮ้องอยู่ ผมเปิดโหมดเครื่องบินไว้นะครับนี่เวลาถ่ายคลิปกลางแจ้ง ฝนเนาะนะครับเดี๋ยวพี่น้องสิเป็นห่วงว่า ฟ้าแจ้งแล้วฟ้าฮ้องอยู่คือมาถ่ายคลิปถือว่า เปิดโหมดเครื่องบินครับ ครับก็มีน้ำอยู่ครับนี่ นี่ครับ น้ำในแจแจ น้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ดีกว่าบ่ตก ขนาดนี้เนาะแต่มันก็บ้างแล้วครับนี่ ทางปีนี่แหละครับศรีสะเกษครับนี่โซนนี่ ไหลมาแต่ทางปีแล้วครับมือเสานี่ แล้วก็บางๆออกคือว่าแต่สิรินเบิดมือได้เบิ่งเมฆนะหนาเหลือ นะครับแต่ว่ากระจ้างออกนะ เบิ่งที่ละครับเขานี่แจ้ นี่น้ำน้ำ เอาบรรยากาศแบบนี้ ปีนี้บอกถือว่าบ่ค่อยได้สัมผัสแล้วครับฝนริน แบบนี้นะนะครับ นี่เพิ่งกับเพิ่งอ้อยปุ๋ยนะครับหญ้าเบิ่งที่ละครับหญ้าในเขา ตัวใดมัน มีหญ้าหลายก็ ทำใจไว้ก่อนล่ะครับนี่นี่ในแจ้กันแท้มี นะครับแต่คันแดดเปรียงๆคือเมื่อวานคือสิข้าวเดียวก็คือสิบกนะครับเนาะนี่ มันบ่ทันได้มีแซ่เขาแซ่หยังดอกป้าก็ว่างไข่บ่ได้นะครับ คันตกมาจังนี่ก็โอ้สมบูรณ์หลายเลยธรรมชาติ ฟังเสียงเขียนห้องเนาะ ท่วมได้มายางหลังฝนในกันหนาแบบนี้ นี่ในแจกันแท้ เสียงเขียดเจรนา เขียนเสียงเขียดเจนาร้องนะครับ ธรรมชาติหลังฝนนะครับช่วงเช้า ตกประมาณเจ็ดโมงห้าสิบหอดประมาณเจ็ดโมง เอ่อครึ่งนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ฝนตกนะครับเช้านี้ บรรยากาศดีๆเอาไปส่ง ส่งไปให้พี่น้องนะครับแต่เบิ่งเนาะอัปเดตนะครับ ผู้ที่อยู่โพสีนะครับเมืองจันทร์ อุทุมพรพิสัยราศีเนาะได้อัปเดต พื้นที่ที่ผมอยู่ไปด้วยกันเนาะไกลๆเคียงกันคือสิ ยังก็เรียกว่าติดตาม ติดตามสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศบ้านเฮาไปด้วยกันนะครับเนาะว่าบ่ไกลกันหลายคือสิได้หูข่าวหูข่าวกันเนาะสำหรับ ฟ้าฝนมื้อนี้ครับเบิ่งพอผมสามเข่าไว้ มัน มันแรงดีครับในช่วงนี้มัน มันแห้งเนาะนะครับพูนคือหมู่บ้านเด้ หมู่บ้านที่ผมขี่รถมาหันละครับเนี่ย อืม เบิ่งโพน แห้งครับเบิ่งดิหน้าหมูฮันโจ นะครับ นะรถลุงเลิศเห็นบ่ครับ ขนาดฝนตกนี่สวยเลยได้ครับนี่มื้อนี้เลทแห้ง เลทไปเป็นชั่วโมงเลยครับนี่เพราะว่าแปดโมงกว่าแล้วตอนนี้ ปกติเพิ่นสิมาเจ็ดโมงเนาะ ก็ต้องไป ไปตามเลทนี่แหละครับ เออในสภาพอากาศแบบนี้เนาะก็คอย หาอยู่หากินไปเพราะว่าก็คือสิติดฝนคือกัน ไปเอาของมาแล้วฝนตก ลัดช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่าอันนี้ตามจริงเพิ่นต้องมาเจ็ด เจ็ดโมงนะครับนี่ ตอนนี้ก็คือ เลทไปชั่วโมงกว่าๆก็ต้องสู้ต่อไปนะครับเนาะสู้ต่อไปแม้ก็ว่า ใส่แห้งเพิ่มขึ้นนะครับ ในการขายนะครับปกติก็สิเบิดเร็ว นี่ก็เสียเวลาคล้ายๆว่าก็ต้อง เวลาสิเบิดไปก็กินไปอีกชั่วโมงกว่าๆ ฝนฟ้าอากาศเนาะแต่ละมื้อ แต่ละวิถีนะครับ บรรยากาศ บ้านเฮา ฟังแมงในหน้านะที่ผมบ่เว้าว่าหั่นนั่นคืออยากให้ฟังเสียงธรรมชาติไปในกันนะครับเนาะ มันก็เป็นแต่ช่วงฤดูของธรรมชาติอยู่แถวนี้ได้มองได้ที่มีต้นไม้หนาแน่นนะครับ ก็สิมีเสียงพวกเขียดพวกหยังหลายนะครับอย่างป่าย่างที่ผมผ่านมาหม้องหัน มันสมบูรณ์เนาะพวก เขียดพวกหยังมันก็ยังอยู่ในในหม้องหันเต็มอยู่อาศัยหม้องที่อยู่ในความเป็นธรรมชาตินะครับเนาะ นี่เสียงเขียด เบิ่งหญ้านะครับในเขา เบิ่งมีแต่มีแต่หญ้านะครับนี่บ่แม่นเขาเด้หม้องสูงๆก็บ่ทันมีนะครับนี่มีแจ้น้อยๆน้ำเนาะ เนี่ยมองหน้าลุ่มที่สุดก็ยังมีหญ้าหลายเลยหน้าหน้าลุ่มที่สุดของพ่อผมเฮ็ดเนาะ ยังบ่ทันขึ้นเลยขนาดว่ามองนี่ลุ่มที่สุดเลยเกี่ยวก็เกี่ยวยากกว่าหมู่เพราะว่ามันมันต่ำ ปีหนึ่งที่ว่ารถเกี่ยวลงบ่ได้ก็ต้องเกี่ยวมือนะครับมองนี้ ปีนี้ก็เบิ่งมีแต่หญ้านะครับนี่ต้องใส่ การ การลุ้นดีกว่าลุ้นฝนให้มาอีกหลายๆรอบมาแบบมื้อเช้านี่ล่ะ หลายๆรอบนะครับ ตกหนักๆมาเลยนะครับ มันบ่ทันมีน้ำเลยครับมันก็มีข้อนี้นะ มันถอกอยู่ครับแต่ว่าออกรวงอยู่แต่ว่าจะไม่สมบูรณ์นะครับ จะสิออกมาแบบใดเนาะรวงเข่านะครับ อ่าธรรมชาติฟ้าหลังฝนบ้านเฮามื้อนี้พาพี่น้องมาอับนี่ มันก็มีอยู่ครับนั่นพอแล้วหงๆในรอง รองกลางมันนะนะครับนี่ ถือว่าบ่ทันได้ทัวทัวงาน ทัวงานหน้านะครับผม เสาร์นี้นะครับเนาะเอาเบิ่ง นี่ฟ้าหลังฝนนะครับ ธรรมชาติบ้านเฮานะครับ เขตพื้นที่ตำบลแขมนะครับนี่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษผมจะหมุนในเบิงพูดนะครับก่อนที่มันไหลไปตกมื้อเช้านี้เนาะฮอดบุรีรัมย์สุรินทร์มันอ่าสุรินทร์บุรีรัมย์บ่เนาะนี่เนาะนะครับไปทางพุ่นเนาะนี่นะครับมันก็จ้างหมดแล้วล่ะครับคิดว่าแต่สิบ่มีแดดได้มื้อนี้เอามาอัปเดตเอ่อสภาพหลังฝนตกอยู่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะส่งไปหูข่าวไว้นะกันสำหรับฝนตกเสาร์นี้ที่ศรีสะเกษครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ